วันนี้เราทำการปรับปรุงระบบภายในใหม่เพื่อให้ความร้อนเนี่ยมันร้อนไวขึ้นแล้วก็ร้อนมากขึ้นนะนี่จุดด้วยระบบน้ำมัน 100% เลยทั้ง2ใบนะครับแข่งกันภายในเป็นกะลามะพร้าวนะครับ25 นาทีคุณดูดิคายแก๊สละแรงมากนะครับอันนี้ยังเลยใบใหญ่นะครับผ่านไป40 นาทีนี่ใบใหญ่คายแก๊สแล้วเห็นไหมอันนี้ใบเล็ก ใบใหญ่เนาะไม่รู้เป็นอะไรเผาถ่านทีไรดูดิ ฝนตกทุกที นะอัปเดตอุปกรณ์ป้องกันฝนขณะเผาถ่านนะเอาปี๊บเก่าๆใบหนึ่งเจาะรู4ด้านแล้วไปครอบแบบนี้เลยเห็นไหม นี่เขาเรียกว่าเตาสู้ฝนครับเผาไปเลยฝนก็ตกไม่เบาเลยดูนะเปียกไปหมดเลยนี่ยังคงคายแก๊สได้ดีเหมือนเดิมเดี๋ยวดูข้างล่างเตาหน่อยเห็นไหมใครไม่อยากพลาดเทคนิคเผาถ่านไวได้ถ่านเร็วนะครับกดติดตามกดหัวใจให้ช่อง DiY บ้านนอกไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมจะมาแนะนำนะครับว่าเทคนิคอะไรที่ทำให้ถ่านเนี่ยคายแก๊สไวแล้วก็ได้ถ่านเร็วนะครับเดี๋ยวเจอกันที่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ